สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ เงินจะเข้าวันไหน เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนไปดูกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ปกติกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ค่ะ ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ นะจ๊ะ ค่ะ มาดูช่วงอายุที่จะได้รับเท่าไหร่ค่ะ อายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพ 600 บาท 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาท ค่ะ มาดูเดือนกรกฎาคม 2566 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ ให้กับผู้สูงอายุ ในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 อย่าลืมไปเช็คสมุดดูนะจ๊ะ ไปอัพสมุดดูว่าเงินเข้าแล้วหรือยัง สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในช่วงขั้นบันไดที่มีการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จาก 600 เป็น 700 บาท จาก 700 เป็น 800 บาท หรือจาก 800 เป็น 1,000 บาทค่ะ ในระหว่างปีงบประมาณ ในระหว่างปีงบประมาณจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่อย่างใด จะไปปรับในช่วงไหน จะไปปรับในช่วงปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่อายุครบปรับในการเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพ ไม่ว่าจะครบ 70 ปี ไม่ว่าจะครบ 80 ปี หรือ 90 ปีขึ้นไปตามขั้นบันไดค่ะ ก็คงจะรอให้สิ้นปีงบประมาณแล้วจะมีการปรับในช่วงปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาหลายๆท่านนะจ๊ะ ในระหว่างปีงบประมาณจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดแต่อย่างใดค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมนะจ๊ะ สอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถที่จะผ่านคอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ